สนับสนุนโดยกูดพัท สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ปทุมบุรี
ที่นี่เป็นอะไรคะ
เป็นที่เที่ยวที่
เป็นคาเฟ่ที่มีสัตว์ด้วยใช่ไหมคะ มีสัตว์อะไรบ้างคะ เมื่อก่อนกู๊ดเคยมามีนกมาคอ นกกระตั้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีนกกระตั้วชื่อว่า
คอปเปอร์
แล้วก็มีเต่าใช่ไหมคะ
แล้วก็มีลูกแก้ว
แล้วก็มีนกแก้ว ส่วนสมาชิกใหม่สดๆร้อนๆเป็น
แพะ
ชื่อว่า
คาปูแล้วก็นกแก้ว
เหรอคะ แล้วก็ยังมีปลาคาร์ฟเหมือนเดิมใช่ไหมคะ อาหารที่นี่ล่ะคะ อร่อยไหมคะ
เลย
กู๊ดชอบใช่ไหม กู๊ดพาเข้าไปดูเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราออกไปดูสวนกันเลย
ใครนั่งอยู่อะ ตะเป็น <laughs> เย็นใช่ไหม ไปแล้ว กลัว มีเต่าอยู่หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย เพียบเลย
5 ตัวเอง
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อคาปูค่ะ
คาปูกูด ออกมาแล้วคาปูออกมาแล้ว น่ารักลูบหัวได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหมเนี่ยกูดเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยกลัว โอ้
กูดเรียกสิคาปู
คาปู
ตัวน้อยนึง เล่นกับพี่กูดเหรอ จี๊ดตัวจี๊ด มาแล้วกูดมาแล้ว โอ้กูดได้ดิ
คาปู
อ้วนนะเนี่ย เขากินอะไรกินอาหารเม็ดเหรอจ๊ะ
กินอาหารเม็ดไก่ย่าง
จับหัวดิจับหัวปูดิ
มี ก่อนโดนหมากัดนี่ซนกว่านี้ ขาอะไรอย่างเงี้ยของ
เพราะตัวเล็ก
ใช่แต่ถ้ากับผู้ใหญ่อย่างเงี้ยจะขี่เดินขี่ตาม
มาแล้วได้ไหม ขี่หัวพี่กู๊ดได้ไหม ขี่หัวพี่กู๊ด
มันไม่ขี่กูหรอกแต่มันจะมาอ้อนกู
เหรอจะติดจะอ้อนจะกินอะไรเราไม่มีอะไรให้กินอุ้ยแกะเชื้อแล้วมาขึ้นกูแล้ว
ไม่ได้ขึ้นมันมาดม ซุป
ซุปพี่เหรอ กู๊ดกลัวเขาไหม โอเค
แม่ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
โอ้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องโปกูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย